ก็มีหลายคนสงสัยนะครับว่าใน Substance Painter เนี่ยเวลาที่เราทำการ bake map ออกมาเนี่ยมัน bake AO ออกมาด้วย หน้าตาเป็นแบบนี้ มองไปเนี่ยจะเห็นรู้ชัดเลยครับว่ามันคือเงาที่อยู่ในซอกนะครับ ตัวเนี้ยเราจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีใช้ให้นะครับ ในซีนนี้เนี่ยผมเตรียม Material ไว้แล้ว ให้เราไปที่ Hypershade เลือก Material ที่ Assign อยู่ที่ฐานขึ้นมาก่อนนะครับ Standard Surface 4 ตอนนี้มันถูก map ด้วย Base Color ก็คือสีนะครับ ตรงนี้แหละที่เราจะต้องมาทำการสร้าง node เพิ่ม ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้มีการใช้งาน Hypershade ให้ทุกคนดูแล้วเนี่ยก็จะพบว่าใน Hypershade เนี่ยมันมี node มากมายสามารถจะทำอะไรที่ Advanced ขึ้นได้ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมได้บอกไว้ว่า Hypershade เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เราลิงก์บางอย่างที่เราลิงก์ไม่ได้จากข้างนอกได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาลองใช้การเรียกคำสั่งภายใน Hypershade เพื่อลิงก์ node นะครับ อย่างแรกกดแท็บนะครับ พิมพ์คำว่า file file คลิกเข้าไปที่ไฟล์ texture นะครับ นี่ก็คือไฟล์ node แบบเดียวกันเป๊ะกับเวลาที่เราไปกดที่ช่องด้านหลัง เวลาเราจะ map อะไรบางอย่าง หรือเวลาที่เราจะไปทางด้านซ้าย ไปที่แท็บ Maya แล้วก็ไปเลือก 2D texture ไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ อันนี้เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าการพิมพ์เรียก เราไม่ต้องเข้าไปเลือกข้างในแบบนี้ให้เสียเวลาเราพิมพ์เรียกได้เลย ดังนั้นอันเนี้ยถือว่าสะดวกขึ้นนะครับ ที่ node ไฟล์ 9 เนี่ยผมจะทำการลิงก์นะครับไปยังตัว texture ที่ bake ออกมาเป็น ao map นะครับ ซึ่งถูกเก็บไว้ที่นี่นะครับ ตัวนี้ export ออกมาจากใน Substance Painter เปิดขึ้นมานะครับ เราต้องการจะเรียกอีก node หนึ่งกดแท็บนะครับ พิมพ์หา node multiply นะครับ mul mul นะครับ แล้วไปเลือกใช้ AI multiply นะครับ node ที่มีตัวอักษรนำหน้าว่า AI จะเป็น node ของ Arnold แนะนำให้ใช้ตัว node ที่เป็นของ Arnold นะครับ มันจะมีคำสั่ง attribute หลาย ๆ ตัวเนี่ยที่ถูกต้องแล้วก็ดีกว่า node ปกติที่เป็นของ Maya นะครับ ตัว base color นะครับก็คือสีลากจากช่อง out color ลงไปเสียบที่ input 1 นะครับ ที่ ao map ซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ลาก out color เข้าไปใน input 2 นะครับ select ที่ AI multiply นะครับ จากนั้นที่ out color ของ AI multiply ลากจุดแดงเข้าไปเสียบใน base color นะครับ เวลาเราจะรวม AO กับสี เราจะต้องวาง AO ไว้แล้วก็ multiply กับสี เราจะรวมมันใน Maya เลย เพื่อให้ผลลัพธ์ไปออกตอนที่เรา render นะครับ เราไปลองดูผลลัพธ์กันก่อนครับ ให้สังเกตที่บริเวณฐาน เดี๋ยวผมจะขอเซฟรูปนี้ไว้ก่อน กดถ่ายรูปนะครับ เป็นการเก็บไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะขอลองไม่ลิงก์ AO นะ แล้วเดี๋ยวจะลอง render อีกทีหนึ่ง นะเพื่อให้พวกเราสามารถที่จะเทียบเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนกันไปเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมจะกดถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มี AO อีกอันไม่มี AO เห็นไหมครับ มันมีความแตกต่างกันตัวที่มี AO เนี่ย มันจะได้ในเรื่องของเงา Contact Shadow มานะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับ speed การ render นะ เพราะว่าเป็น map ที่ทำเสร็จแล้ว เหมือนเราเอา map เนี่ยมา composite กันก่อน แล้วต่อเข้าไปที่เฉดดังนั้นการทำแบบนี้เป็นเทคนิคเดียวกันกับที่พวกทำเกมเนี่ยชอบใช้ คือ bake AO มาแล้ว แล้วเอามารวมกับสีเวลา render ให้ตัว render เนี่ยคำนวณแสงอย่างเดียวนะครับ เงา AO ช่วยให้งานของเราเนี่ยดูมีความสมจริงมากขึ้น เราอยากจะ adjust AO นิดๆหน่อยๆ ได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใน Hypershade นะครับ ครั้งนี้เราจะสร้างอีก node หนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ กด Tab นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า color correct นะครับ ที่แปลว่าการปรับสีนะฮะ แต่ว่าเราจะเลือกใช้ตัว AI color correct นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างกด enter นะครับ เราจะเอาไฟล์ 9 นะครับ ซึ่งคือตัว ao map เนี่ย เสียบเข้าไปที่ AI color correct นะครับ ลาก out color เสียบเข้าไปที่ช่อง input นะครับ จากนั้นลากช่อง out color นะครับ ไปใส่ใน input 2 แทนนะครับ เราต้องการให้ node AO เนี่ยมันมาวิ่งผ่าน AI Color Correct เพื่อที่เราจะมาปรับจูนในการใช้ AI Color Correct นะครับ ผมจะขอ select AI Color Correct ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการ IPR render อีกครั้งหนึ่ง เรามาดูกันครับทางขวาคือ AI Color Correct node ที่ถูกเสียบไว้แล้วนะครับ เราลอง adjust ค่าแกมมาดู ถ้าผม adjust ค่าแกมมาขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่า AO เนี่ยมันจะบางลงนะเงามืดจะน้อยลงนะครับ ถ้าเกิดผม adjust ค่าแกมมาไปทางซ้าย คือแกมมาทำให้ภาพนี้มืดขึ้นนะครับ AO มันก็จะค่อนข้างที่จะทึบเข้มมากๆนะครับ ดังนั้นเราสามารถใช้ตัวนี้ในการปรับจูนได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับจะมีค่า contrast นะเดี๋ยวผมจะลองปรับ contrast ขึ้นเยอะๆเลยเป็นสัก 4.7 เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่า contrast มีผลทั้งเรื่องของเงา และมีผลทำให้สีที่อยู่บริเวณภายนอกตรงนี้ มีความสว่างมากขึ้นด้วย ถ้าปรับ contrast ลงทั้งหมดก็จะมีความมืดขึ้นทึบขึ้น ถ้าผมจะทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะไปที่ render view แล้วจะกดเปิด isolate select isolate select จะแสดงเฉพาะ node ที่เรา select ให้เราเห็นว่า render ออกมาหน้าตาเป็นยังไง ผมจะลองไป select node ของ AO ก่อน นี่คือ node ของ AO นะครับ ผลลัพธ์หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดผมไป select node AI color correct นะครับ แล้วเราทดลอง adjust ค่า AI color correct เราจะเห็นเลยว่าทุกๆ ครั้งที่เรา adjust ความเปลี่ยนแปลงที่ได้ก็จะเกิดขึ้นตรงนั้นนะครับ มันก็จะคล้ายกับการที่เราเอา AI Color Correct เนี่ยมาช่วยในการปรับข้อมูล AO ที่เรามีก่อนที่มันจะไปรวมกับสีแบบ Multiply นั่นเองนะครับ ผมจะกดเอา Isolate Select ออกนะครับ กดเอา Render Region ออก แล้วก็มาดูที่ผลลัพธ์สุดท้าย ขอให้มี AO นะครับ Gamma เนี่ยขอเป็น 1 Contrast เนี่ยขอเป็น 1 นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะย้ายไฟหลักไปที่ไหนนะครับ ao map ตัวนี้มันก็จะทำงานอย่างถูกต้องนะครับ ภายใต้หลักการรวมกันที่ควรจะเป็นไปรวมกับสีด้วยวิธีการ multiply ถ้าเราจะมีการไปลิงก์ material อื่น ๆ อีก เช่น ลูกกลม ๆ ที่เป็นหัวมันหรือตัวมันที่อยู่ตรงนี้ และทั้งหมดนั่นก็คือเทคนิคที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้นะครับ ด้วยวิธีการนี้จะทำให้เราสามารถสร้างงานที่มีความสมจริงสวยงามมากขึ้นได้ในเวลาที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ